สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ กับช่องสะพาย Amy in Finland ส่งเอกสารไป legalization ที่กงสุลนะคะ กระทรวงการต่างประเทศเนาะทางไปรษณีย์นะคะ วิธีนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางอยากประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แอมก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ในการรับรองเอกสารทางไปรษณีย์สะดวกง่ายนะคะ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายไม่เยอะด้วยนะคะแล้วแอมก็อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะแอมพยายามจะพูดให้สั้นๆกระชับและก็เข้าใจง่ายมากที่สุดเลยนะคะ
ให้เพื่อนเตรียมเอกสารที่เพื่อนจะรับรองนะคะ เป็นตัวต้นฉบับเนาะ สมมติเพื่อนจะรับรองเอกสารภาษาอังกฤษนะคะ ใบคอร2ใบสูติบัตร แล้วก็ใบทะเบียนบ้านเพื่อนก็เตรียมมาเลยค่ะ เอาตัวต้นฉบับมานะคะ แนบกับภาษาไทยมาด้วยนะคะ แล้วก็แนบกับใบคำร้องขอสแตมป์เอกสารนะคะ จดหมายร้องขอ legalization นะคะ เป็นแบบฟอร์มนะคะ ในการร้องขอว่าเราจะสแตมป์ตัวไหน เดี๋ยวแอมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปแล้วก็ fill ให้เรียบร้อยนะคะ เอกสารที่เราจะรับรองมีอะไรบ้างนะคะ เซ็นให้เรียบร้อยเนาะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนมีรับรองเอกสารหลายใบเนาะ อันนี้เพื่อนสามารถใช้แค่แบบฟอร์ม ขอรับรองแค่ฟอร์มเดียวก็พอนะคะ เราสามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะว่าเราจะรับรองอะไรบ้าง สิ่งที่จะแนบไปเพิ่มอีกนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนของเรานะคะ หรือสำเนาหน้าพาสปอร์ตก็ได้นะคะ ในกรณีที่เพื่อนนะคะ มอบหมายให้คนอื่นไปดำเนินการแทนให้เพื่อนก็แนบใบมอบอำนาจไปด้วยนะคะ จะมีสำเนาหน้าบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็สำเนาของผู้มอบอำนาจนะคะ แนบเข้าไปด้วยเนาะเอกสารต้นฉบับที่จะรับรองนะคะ อาจจะรับรองเป็นภาษาอังกฤษเพื่อนก็แนบไปเลยค่ะ อันนี้บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็แนบกับฉบับภาษาไทยไปด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่จะได้ตรวจแล้วก็ จะได้เข้าใจง่ายนะคะ ง่ายต่อการตรวจเช็คของเจ้าหน้าที่นั่นเองนะคะ มาถึงขั้นตอนนะคะ การส่งที่ไปรษณีย์นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆไปถึงไปรษณีย์แล้วนะคะ ให้เพื่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าขอสั่งจ่ายธนาณัติค่ะ ในนามตรงนี้ตรงนี้จะส่งไปที่นี่เดี๋ยวแอมขึ้นไว้ให้นะคะ ส่งไปที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ตามชื่อที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็สั่งจ่ายธนาณัติเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะคะว่าเพื่อนๆจะสแตมป์กี่ใบนะคะตัวนี้นะคะจะสแตมป์ตาละ 200 บาทนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆจะสมมติสแตมป์3ใบเพื่อนก็จ่ายไปเลยสั่งจ่ายไปเลยนะคะ 600 บาทเนาะเจ้าหน้าที่ก็จะให้ธนาณัติมานะคะ เพื่อนๆก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ถึงใครเท่าไหร่ยังไงนะคะ ให้เอาไปให้เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบเสร็จให้นะคะ แล้วก็แนบเอกสารใส่เอกสารต่างๆในซองนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำอีกก็คือในการซื้อซองน้ำตาลนะคะ ซองใส่เอกสารเพิ่มอีก1ซอง แล้วก็ติดสแตมป์ให้เรียบร้อยนะคะแอมแนะนำให้ซื้อเป็น EMS ด่วนเลยนะคะ จะได้เช็คได้เนาะว่าเอกสารที่ไหน ซองเอกสารตัวนี้นะคะ จะซื้อเพราะว่าเขาจะได้ส่งเอกสารตัวสแตมป์ของเราค่ะ ส่งกลับมาหาเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็เขียนจ่าหน้าซองถึงตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อที่อยู่บ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ติดอากรสแตมป์ให้เรียบร้อย ซื้อสแตมป์บอกกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ขอซื้อสแตมป์หน่อยค่ะ แล้วก็ติดจ่าหน้าซองผนึกให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แนบเข้าไปกับเอกสารที่เราจะส่งไป สแตมป์เนาะใส่ซองเดียวกันไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ส่งไปได้เลยนะคะ
เวลาที่ในการดำเนินการนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 วันไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับของแอมรอระยะเวลารอก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เราสามารถตรวจสอบระยะเวลาการ ดำเนินการได้นะคะ จะมีลิงก์ให้เข้านะคะ ทางเว็บไซต์เดี๋ยวแอมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างไว้ให้นะคะ ก็คือ ก็ง่ายค่ะเพื่อนค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการที่แอมก็ไป search หามาเนาะความรู้นะคะ แอมก็เอามาแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ
จะมาแชร์ไว้เท่านี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะถ้าเกิดอยากสอบถามอะไร อยากไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะมาตอบให้เนาะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากเพื่อนๆติดกดติดตามไว้ด้วยนะคะเผื่อมีคลิปใหม่ๆเนาะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ